สวัสดีครับ Have a nice day มีความสุขกับชีวิตของเราทุกๆวันกันนะครับ มาพบกับเรื่องสั้นสาระดีๆให้ข้อคิดกัน ในหัวข้อของ คำคม สร้างพลังใจ เราสามารถเลือกคำคมเหล่านี้ไปปรับใช้กับชีวิตของเราเลยนะครับ มารับฟังกันเลยนะครับ คำคมสร้างพลังใจ ตัวเราเองเลือกได้ทุกวัน เราจะเลือกจัดการชีวิต หรือจะให้ชีวิตจัดการกับเรา ตัวเราเองเลือกได้ทุกวัน เราจะเลือกจัดการชีวิต หรือ จะให้ชีวิตจัดการกับเรา ทุกครั้งที่เราพูดถึงความสุข เรามักออกไปมองหาจากข้างนอก โดยลืมไปว่า ความสุขมันอยู่ใกล้แค่ข้างในหัวใจคุณเอง ทุกครั้งที่เราพูดถึงความสุข เรามักออกไปมองหาจากข้างนอก โดยลืมไปว่า ความสุขมันอยู่ใกล้แค่ข้างในหัวใจคุณเอง วศิน อินทรวงศ์ ถ้าคุณใช้ชีวิตในแต่ละวัน เหมือนมันเป็นวันสุดท้ายของคุณ วันหนึ่งคุณจะพบว่า สิ่งที่ทำไปนั้นถูกต้อง ถ้าคุณใช้ชีวิตในแต่ละวัน เหมือนมันเป็นวันสุดท้ายของคุณ วันหนึ่งคุณจะพบว่า สิ่งที่ทำไปนั้นถูกต้อง สตีฟ จ็อบส์ เมื่อโกรธจัดอย่าเพิ่งตอบข้อความใคร เมื่อดีใจอย่าเพิ่งให้สัญญา เมื่อเศร้าหนักหนาอย่าเพิ่งตัดสินใจ เมื่อโกรธจัดอย่าเพิ่งตอบข้อความใคร เมื่อดีใจอย่าเพิ่งให้สัญญา เมื่อเศร้าหนักหนาอย่าเพิ่งตัดสินใจ ขงจื้อ เช่นเดียวกับมด ขยันอย่างเดียวยังไม่พอ คุณขยันทำอะไร เช่นเดียวกับมด ขยันอย่างเดียวยังไม่พอ คุณขยันทำอะไร เจมส์ เทอร์เบิร์ก อุปสรรคทำให้คนกล้า ปัญหาทำให้คนแกร่ง ชีวิตเราเมื่อยังมีแรง เหมือนดั่งแสงพระอาทิตย์ สู้ต่อไป อุปสรรคทำให้คนกล้า ปัญหาทำให้คนแกร่ง ชีวิตเรา เมื่อยังมีแรง เหมือนดั่งแสงพระอาทิตย์ สู้ต่อไป เราเองรู้สึกว่าการกระทำของเราเป็นเพียงน้ำหนึ่งหยดในมหาสมุทร แต่มหาสมุทรจะมีขนาดเล็กลงเพราะขาดน้ำหยดนั้น เราเองรู้สึกว่าการกระทำของเราเป็นเพียงน้ำหนึ่งหยดในมหาสมุทร แต่มหาสมุทรจะมีขนาดเล็กลงเพราะขาดน้ำหยดนั้น แม่ชีเทเรซา จงกระหายและทำตัวโง่ตลอดเวลา จงกระหายและทำตัวโง่ตลอดเวลา สตีฟ จ็อบส์ คุณต้องมีการหลงไหลในสิ่งที่ทำอย่างมาก เพราะถ้าหากไม่มีความหลงไหล ก็จะถูกเหตุผลทำให้ยอมแพ้ คุณต้องมีการหลงไหลในสิ่งที่คุณทำอย่างมาก เพราะถ้าหากไม่มีความหลงไหล ก็จะถูกเหตุผลทำให้ยอมแพ้ สตีฟ จ็อบส์ เวลาในชีวิตของเรามีอย่างจำกัด เพราะฉะนั้นจงอย่าเสียเวลาเหล่านั้นด้วยการใช้ชีวิตในแบบของคนอื่น เวลาในชีวิตของเรามีอย่างจำกัด เพราะฉะนั้นจงอย่าเสียเวลาเหล่านั้นด้วยการใช้ชีวิตในแบบของคนอื่น สตีฟ จ็อบส์ จงยอมรับเมื่อมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในชีวิต และก้าวต่อไปข้างหน้าสู่แนวคิดใหม่ของคุณ จงยอมรับเมื่อมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นในชีวิต และก้าวต่อไปข้างหน้าสู่แนวคิดใหม่ของคุณ สตีฟ จ็อบส์ หากผิดพลาดให้ก้าวข้ามความผิดพลาดนั้น แล้วเริ่มต้นใหม่ หากผิดพลาดให้ก้าวข้ามความผิดพลาดนั้นแล้วเริ่มต้นใหม่ การผูกโกรธคือความรุ่มร้อน การขอโทษคือความอบอุ่น การให้อภัยคือเย็นสบาย การผูกโกรธคือความรุ่มร้อน การขอโทษคือความอบอุ่น การให้อภัยคือเย็นสบาย ทำดีไม่ได้อะไร ได้แค่ละกิเลส ทำบุญได้แค่สบายใจ ทำดีไม่ได้อะไร ได้แค่ละกิเลส ทำบุญได้แค่สบายใจ พุทธทาสภิกขุ เรามีหน้าที่ดี ใครจะดีกับเรา ไม่ดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา เรามีหน้าที่ดี ใครจะดีกับเรา ไม่ดีกับเรา ไม่ใช่เรื่องของเรา พุทธทาสภิกขุ ถ้าวันนี้ถูกต้อง ก็ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ ถ้าวันนี้ถูกต้อง ก็ไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้ พุทธทาสภิกขุ กูว่าแล้วโลกนี้มีปัญหา เขาไม่ด่าก็ชื่นชมหรือเฉยๆ สามอย่างนี้ที่ว่ามาไม่ผิดเลย โปรดวางเฉยใครถือสา จะบ้าตาย กูว่าแล้วโลกนี้มีปัญหา เขาไม่ด่าก็ชื่นชมหรือเฉยๆ สามอย่างนี้ที่ว่ามาไม่ผิดเลย โปรดวางเฉยใครถือสาจะบ้าตายพุทธทาสภิกขุ ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครชูใครเชิดช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครชูใครเชิดช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอพุทธทาสภิกขุ เวลาของคนเรามีน้อย อย่าต่อสู้และต่อต้าน ในสิ่งที่เสียเวลา เลือกเป็นในแบบที่เราศรัทธา เวลาของคนเรามีน้อย อย่าต่อสู้และต่อต้าน ในสิ่งที่เสียเวลา เลือกเป็นในแบบที่เราศรัทธา คนเราทุกวันนี้ดิ้นรน ไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่มี และสุดท้ายทุกคนก็จะได้ในสิ่งเดียวกันคือ ไม่ได้อะไร คนเราทุกวันนี้ดิ้นรน ไขว่คว้าหาสิ่งที่ไม่มี และสุดท้ายทุกคนก็จะได้ในสิ่งเดียวกันคือ ไม่ได้อะไร พุทธทาสภิกขุ คิดค้นในวันพรุ่งนี้ ดีกว่ากังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้ คิดค้นในวันพรุ่งนี้ ดีกว่ากังวลกับสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้ สตีฟ จ็อบส์ สะสมเรื่องราวให้มากกว่าสิ่งของ เมื่อเวลายิ่งผ่านไป สิ่งของจะมีค่ากับเราน้อยลง แต่เรื่องราวจะมีค่ากับเรามากขึ้น สะสมเรื่องราวให้มากกว่าสิ่งของ เมื่อเวลายิ่งผ่านไป สิ่งของจะมีค่ากับเราน้อยลง แต่เรื่องราวจะมีค่ากับเรามากขึ้น สตีฟ จ็อบส์ อย่าทิ้งความกระหาย อย่าคลายความเชื่อ อย่าทิ้งความกระหาย อย่าคลายความเชื่อ สตีฟ จ็อบส์ เวลาที่เราล้มลง อย่าดูถูกตัวเอง เวลาที่เราลุกขึ้นมาได้ อย่าดูถูกคนอื่น เวลาที่เราล้มลง อย่าดูถูกตัวเอง เวลาที่เราลุกขึ้นมาได้ อย่าดูถูกคนอื่น เมื่อวานก็สายเกินแก้ พรุ่งนี้ก็สายเกินไป มีวันนี้ทำให้ดีที่สุด เมื่อวานก็สายเกินแก้ พรุ่งนี้ก็สายเกินไป มีวันนี้ทำให้ดีที่สุด ความสำเร็จเป็นผลิตผลของนิสัยที่ทำเป็นกิจวัตร ไม่ใช่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอะไร เพียงครั้งเดียวในชีวิต ความสำเร็จเป็นผลิตผลของนิสัยที่ทำเป็นกิจวัตร ไม่ใช่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงอะไร เพียงครั้งเดียวในชีวิต ต้องเผื่อใจไว้กันบ้าง ท้องฟ้าที่ดูสวยงาม บางครั้งยังมีความมืดมน ชีวิตย่อมมีสุขทุกข์ปะปนกันไป ต้องเผื่อใจไว้กันบ้าง ท้องฟ้าที่ดูสวยงาม บางครั้งยังมีความมืดมน ชีวิตย่อมมีสุขทุกข์ปะปนกันไป อย่าจำว่าเราทำดีกับใคร แต่จงจำว่าใครทำดีกับเรา อย่าจำว่าเราทำดีกับใคร แต่จงจำว่าใครทำดีกับเรา ประสบผลสำเร็จเยอะแยะ ผิดพลาดล้มเหลวมากมาย เป็นประสบการณ์เรียนรู้ต่อไป ประสบผลสำเร็จเยอะแยะ ผิดพลาดล้มเหลวมากมาย เป็นประสบการณ์เรียนรู้ต่อไป ถ้าสิ่งไหนทำมีความสุขจงทำ ถ้าสิ่งไหนทำไม่มีความสุขอย่าทำ แต่ต้องไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน ถ้าสิ่งไหนทำมีความสุขจงทำ ถ้าสิ่งไหนทำไม่มีความสุขอย่าทำ แต่ต้องไม่ให้คนอื่นเดือดร้อน ความสุขเป็นของเราเสมอ แม้จะหนักหนาสาหัสก็ตาม อย่าให้ใครพรากความสุขจากชีวิตเรา ความสุขเป็นของเราเสมอ แม้จะหนักหนาสาหัสก็ตาม อย่าให้ใครพรากความสุขจากชีวิตเรา อะไรที่ทำแล้วมีความสุข ทำให้เดือดร้อนตนเองและผู้อื่น ก็ทำไปเถอะแล้วจะสบายใจ อะไรที่ทำแล้วมีความสุข ทำให้เดือดร้อนตนเองและผู้อื่น ก็ทำไปเถอะแล้วจะสบายใจ อะไรที่คิดแล้วไม่ดี อย่าไปทำกับคนอื่น อะไรที่คิดแล้วไม่ดี อย่าไปทำกับคนอื่น พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่วันนี้ยังมีลมหายใจกันอยู่ ชีวิตเราก็ต้องก้าวกันต่อไป พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่วันนี้ยังมีลมหายใจกันอยู่ ชีวิตเราก็ต้องก้าวกันต่อไป คิดในสิ่งที่ดีๆ พูดในสิ่งที่ดีๆ ทำในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆจะกลับเข้ามาในชีวิตที่ดี คิดในสิ่งที่ดีๆ พูดในสิ่งที่ดีๆ ทำในสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่ดีๆจะกลับเข้ามาในชีวิตที่ดี บานประตูความสุขนั้นรออยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราจะจับลูกบิดเปิดมันเข้าไป หรือเราจะรอเฉยๆ หรือเราจะหันกลับหลังมันมา ก็อยู่ที่ตัวเราเองเท่านั้น สาระดีๆ สไตล์ครูธีก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ได้ติดตามกันมาโดยตลอดนะครับ Have a nice day มีความสุขทุกๆวันกับชีวิตนะครับ ขอขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ